บิลลงยังเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับในเวลาที่เขาลงเล่นในสนามฟุตบอลรวมถึงตอนที่เป็นนักเตะอาชีพด้วยครับไปข้องเกี่ยวนะครับกับนักเตะระดับโลกหลายคนเลยนะครับอาทิเช่นเธียร์รี่ อองรีนะครับตำนานกองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับรวมถึงทิมเคฮิลกองหน้าของทีมชาติออสเตรเลียด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่คือ Talent Spotter นะครับวันนี้อยู่กับผมต้อง พุฒิพงศ์นะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับและเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของชองโคลดบิลลงนะครับซึ่งเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติรายใหม่ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับรวมถึงท่านใดที่ชื่นชอบอ่านเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ www.thinkcurve.co นะครับเรื่องราวของชองโคลดบิลลงนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขานั้นไปข้องเกี่ยวนะครับกับนักเตะระดับโลกหลายคนเลยนะครับอาทิเช่นเธียร์รี่ อองรีนะครับตำนานกองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับซลาโกซาโฮวิชนะครับ playmaker ที่เคยเขย่า ฟุตบอลยูโร 2000 นะครับรวมถึงทิมเคฮิลกองหน้าของทีมชาติออสเตรเลียด้วยนะครับชองโคลดบิลลงเป็นใครจุดอ่อนจุดแข็งเขาอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักเขาติดตามได้ใน Talent Spotter ครับชองโคลดบิลลงนะครับเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติแคเมรูนชุดใหญ่นะครับได้ลงเล่นไปแล้ว 3 เกมในปี 2021 นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนแคเมรูนโดยกำเนิดนะครับเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะครับเกิดแล้วก็เติบโตที่นั่นแต่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยอพยพไปอยู่ที่แคเมรูนเขาก็เลยได้สัญชาติฝรั่งเศสติดมาด้วยนะครับแต่เดิมนะครับบิลลงไม่ได้เป็นนักเตะที่เก่งกาจมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นนะครับเขาเริ่มเล่นให้กับทีมเยาวชนของสโมสรเครเตยแล้วก็มองตัว 78 นะครับซึ่งเป็นทีมในระดับดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศสซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ไม่ได้มีประสบการณ์ลงเล่นชุดใหญ่เลยจนกระทั่งเขาต้องเอาดีด้านการเรียนหนังสือแทนนะครับบิลลงนะครับเรียนจบระดับปริญญาตรีนะครับโดยเขาเลือกที่จะย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งจุดนี้เองครับที่ทำให้เขานั้นกลายเป็นนักเตะในระดับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับแล้วเขาก็ได้เซ็นสัญญากับทีมใหญ่อย่างนิวยอร์กเรดบูลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเธียร์รี่ อองรีกำลังค้าแข้งอยู่แล้วก็จิมเคฮิลนะครับแต่ทว่ากำแพงเรื่องของโควต้าต่างชาตินะครับทำให้บิลลงเนี่ยไม่ได้โอกาสค้าแข้งในลีกอาชีพของอเมริกาเขาต้องกลับมาที่ยุโรปอีกครั้งนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างชื่อเสียงกับทีมในลีกสโลวีเนียกับรูด้าวาเลนเย่แล้วก็มาริบอลในช่วงปี 2016 ถึง 2017 นะครับ จนกระทั่งฝีเท้าของเขาเนี่ยไปเข้าตาแมวมองจากอิตาลีซึ่งมีทีมอย่างเบเนเวนโตในเซเรียบีและปล่อยยืมตัวไปอยู่กับฟอร์จาซาแลนิตาน่าและก็ฮาตายาสปอร์นะครับก่อนจะถูกซื้อขาดไปอยู่กับแกงมงฟุตทีมในลีกดิวิชั่น 2 ของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มาจบกับ CFR ครูดทีมดังในลีกโรมาเนียก่อนจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ดในปัจจุบันนะครับ มาพูดถึงจุดเด่นของบิลลงกันก่อนดีกว่านะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยจากสถิตินะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ WhoScored ในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการเข้าปะทะครับการแย่งบอลและการเข้าบล็อกจังหวะอันตรายนอกจากนี้ยังมีการลงลึกรายละเอียดว่าจุดแข็งของเขาคือเป็นนักเตะที่เข้าบอลหนักครับมีสมาธิเกาะติดอยู่กับเกมและเป็นกองหลังชอบเล่นบอลสั้นมากกว่าการวางบอลยาวแนวลึกนะครับส่วนคำบอกเล่าที่เราพอจะหาได้นะครับก็มาจากคำสัมภาษณ์นะครับของสลัตโกซาโฮวิชนะครับตำนานนักเตะทีมชาติสโลวีเนียแล้วก็เคยร่วมงานกับชองโคลดบิลลงเนี่ยตอนที่อยู่กับทีมมาริบอร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นกุนซือให้นั่นเองนะครับซาโฮวิชนะครับบอกว่าเขาสร้างทีมนะครับที่เริ่มต้นจากเกมรับเขาเลยอยากได้ความแข็งแกร่งจึงเลือกบิลลงนะครับซึ่งเป็นคนที่มีทั้งความแข็งแกร่งความเร็วพละกำลังการกระโดดนะครับมั่นใจได้เลยว่าบิลลงเนี่ยจะตอบโจทย์กับมาริบอร์เป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้นะครับซาโฮวิชก็บอกกับบิลลงโดยตรงเลยนะครับบอกว่าคุณเนี่ยเป็นนักเตะกองหลังตัวใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่หายากมากนั่นคือเหตุผลที่เขาซื้อบิลลงมาร่วมทีมและนี่ก็คือคำจำกัดความนะครับที่น่าจะพออธิบายเรื่องของฝีเท้าบิลลงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนเรื่องนอกสนามของบิลลงก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับคือเขาเป็นคนที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้นะครับแล้วก็มองหาความทะเยอทะยานให้กับตัวเองมาตั้งแต่ตอนยังเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับเขาไม่กลัวการเดินทางแล้วก็พร้อมปรับตัวไปเล่นในที่ต่างๆซึ่งนับเป็นปัจจัยที่เหมาะมากๆนะครับกับใครสักคนที่จะมาเล่นฟุตบอลในประเทศไทยเนื่องจากในระดับสากลนะครับนี่คือลีกที่โลกยังไม่ค่อยรู้จักนักนะครับนอกจากเรื่องของความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นความคล่องแคล่วความแข็งแกร่งแล้วนะครับหรือว่าเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเองก็ตามเนี่ยบิลลงยังเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับในเวลาที่เขาลงเล่นในสนามฟุตบอลรวมถึงตอนที่เป็นนักเตะอาชีพด้วยครับท้ายที่สุดนะครับบิลลงยังถือว่าเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงที่เขาเดินทางไปเล่นตามที่ต่างๆเขาก็ประสบปัญหาพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของการโดนเหยียดผิวครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในลีกประเทศสโลวีเนียที่เขาเคยอยู่ครับบิลลงเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาย้ายไปเล่นที่สโลวีเนียนะครับเขาถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยของฟุตบอลที่นั่นเขาเป็นคนผิวดำคนเดียวในสนามเขามักจะได้ยินเสียงตะโกนจากแฟนบอลนะครับบอกว่าไอ้ดำสกปรกซึ่งสำหรับคำพูดแบบนี้นะครับมันทำให้บิลลงนั้นหัวเราะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนๆนะครับตอนที่เขาลงแข่งในสนามเขาก็เคยโดนนักเตะทีมอื่นๆเหยียดผิวเหมือนกันเขาบอกว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยพูดคำว่ากลับบ้านแกไปซะที่นี่สโลวีเนียเว้ยน่าจะเป็นประโยคแบบนี้แหละที่เขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับและนั่นก็ไม่ได้ทำให้บิลลงเสียศูนย์อะไรเลยครับเขาบอกว่า ทุกคนครับจะพูดอะไรก็ได้ตามที่อยากพูด ไม่ได้ทำให้เขาหลุดจากเกมแน่นอนซึ่งถ้ามองจากคำพูดนี้นะครับ มันก็ตรงกับจุดแข็งที่วูสกอร์เคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าเขานั้นมีจุดแข็งเรื่องของการมีสมาธิในการแข่งขันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของนักเตะกองหลังวัย 29 ปีนะครับเจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตรนะครับซึ่งเขาได้รับความชื่นชมทั้งเรื่องความแข็งแกร่งความเร็วทัศนคตินะครับในการเล่นฟุตบอลต่างๆนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าเขานั้นจะเฉิดฉายและก็ฉายแสงในสีเสื้อของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในไทยลีกซีซั่น 2023 ถึง 2024 ได้หรือไม่นะครับและทั้งหมดนี้คือ Talent Spotter ใน EP นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ www.thinkcurve.co ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ผมต้องพุฒิพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ